อยู่คนเดียวเลย
สบายดีพี่น้อง 4,000 กีบเงินบาทกับ5 บาท
ถูกใครแล้ว
ครบจะมืออะไรลงจังหันเลย
ที่มัน
อืม
พ่ออยู่
พ่อจ้า5 บาท <coughs> เดี๋ยวมันมาซื้อ บางม่วงซอสุกหรือเปล่าเอ่ย
จ้าทุกเลยจ้า
ของเจ้าหันไหน
เออ
ห่วย
เจ็บแต่เด้เจ็บเขา
หยัดโบกเลย
แผลไหน
<coughs> ไว้กินหน่อยเด้อ
เออ ยาสิ
เออมาเลยมาแรกมาให้ยายกินเด้อเนย
อันนี้เขามามือ
ดี
มือเลยชะก่อนเขามาเฮียนเขามาให้
เรียกเขามาแล้วนะ <laughs> เขามาแล้ว
เอากระไผ่จะได้กระไผ่
เอานะ อันนี้นะ10 บาทอันนี้นะ5,000ของไทยนะ10 บาทของไทยนมจากดี
ของไทยก็เอา
สบู่ได้บ่เอาบ่
สบู่สิอะไรเลย
อืม
ชื่อยังร้อยโอ้ไหนได้นางก่อน
เอามา
โอ้ยปวดขาปวดแขนนี่ โอ้ยอันตรายกว่านะ
ละลายเอาโหลด
กิน กิน
มาสื่อของได้เอาข้าวโพดมาให้กินใหม่กันนะ
เออสบายดีเนาะ
มีข้าวโพดซุกน้ำ
ลูกพายเลยบ่เด็กๆชูบ่อยากบ่ อยากข้าวโพดนะลูกกินข้าวโพดมันจะอิ่มท้อง นั่นเองข้าวโพด กินจะซื้อแต่สลายมันบ่อิ่มกินข้าวโพดอิ่มน้ำ อันนี้จ้ะแม่เขาต้มพายเลยบ่
เดี๋ยวเขากิน
ข้าวจี่ย่าง ยาสีฟัน
อันนี้อะไรจะพันไหม
ไป
ยากัน
เอา4,000ลูกหลาน
อันนี้ก้อนจะพันเลย
ไป ก้อนละพัน
จะได้ของสวย
กินนี่ก่อน
ในราคาเลยแพงเลย
อันนี้เฮากินอันนี้
เพิ่มกับปัญหาหลัง
เออมาล้างมาล้าง ล้างมานั่งกิน
โอ้ย
โอเค บ่ซื้อเฮ้ยบ่เงินบาท ว่าหลุดตลาดเขาจะบ่ได้ที่ให้จะลายเด้อ อันนี้ นี่ก็5 บาทนี่5 บาทลูก แล้วยังเงินบาท5 บาทยังอยู่
เอาแค่เสร็จเลยก่อน
นี่ก็5 บาท เลยเป็นแพ็คห่อ5 บาท อันนี้ของเจ้าบอก2,000เนาะ
กระตาป้าอะไรนี่
ขายของกันด้วยพี่น้องกล่องปลาย
หากระตายเลยโว้
นี่มานานกิโลเริ่มนานกิน
ลงหนาลงล่างเลย ไปหากระต่ายขึ้นแก
ลากกระตาเสร็จมือ
กินข้าวเช้าหรือบ่
ยัง
ไปจังหน่อย
เอาลงใส่เนาะมาลูกพี่ อะไร ดู
ยังใส่เนาะ
ไหน
อันยังลงใส่หน่อย
หมากถั่วดิน
ตัวลูกค้าบ่
เอามา เอายังอยู่บ่ลูก เอาสไลด์อีกบ่ห่อหนึ่งหรืออะไร
ฝากไว้ได้เนาะ
15 บาทนะ
กินบ่
ตักให้มัน <coughs> ของไม่ใหญ่นะ6,000กับ 16,000ของไม่ใหญ่นะ
แต่ว่าตื่นมาจะน้ำหนักมันสิรุดเท่าไรได้แหละ
อ้าวจะไปว่านั่นได้
มันสิบ่ตกบ่ลงไปจ้ะ
นี่นี่นี่
มันลงไป
ไม่มี มันมีวันตกหรอก
เอาข้าวโพดขึ้น สบายดีพี่น้อง
มาส่งถึงที่จ้ะไอ้หัวหน้า
ข้าวโพด
หัวหน้าที่ทาเอาเมื่อวานนี้นะ
ขึ้นให้เรา เมื่อ เห็นลงท่านอยู่วัด
ให้ไอ้น้องกินอยู่ไหมบักข้าวโพดน่ะ
นี่แหละนี่แหละ
อัน
ให้
หัวหน้าเจ้าว่า
บอกว่าให้ลงวันนี้นะ
ลงวัดนำ
อ๋อให้ลงวัดน้ำโอเคโอเค
ลงวัดว่าซั่น
เอากับเพจลงทานลงวัดน้ำ
เจ้าก็กินกันวัดนั่นแหละ
จ้า
จะมาส่งถั่วดินพี่น้องเอ้ย
เอาไปลงไปแล้วเจ้าเฮ็ดเอง
ไปกันได้แล้วเด้อนี่เขา
จับตาไว้
อย่าลืมอีก
ไม่ใช่เราลูกพี่มา
พี่ถ้าตื่น
มันขาดดินอันนี้บอกไปแล้วเด้มันขาด
ขาด
นี่ว่ะ
เอาไว้หลังบ้านนะลุงมอไซค์
โอ้ มาใช้ข้าราชการมั้งเนี่ย
อืม
จบดินเนาะ
อืม
เขาตั้งเขาเทียมมาร้อย
อย่าลืมมะม่วงมาให้ยาหยัดโบกเด้อลงซุปน่ะได้อยู่
มื่นจะเงา เขาบอกตอนแรกเขาบอกมาไม่แต่มาตอนเช้า
เออ
จะเอาใส่ถุงยางเข้ามา
โอ้ยเบียร์บางหุ่งไปเบิ่งดูในสวนนะ
เอามาปลูกเนาะ
กินโลดกินโลดเฮาว่าจีกินน่ะหวาน
ต้มเสียเนาะ
อืม
ของในสวนนี่ ซื้อไปแล้ว
อัน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมาเด้อ
อืม
<coughs>
เสือสิ่งจะภายนอกมาหายมือ แม่หลังบอกมาหายไว้ว่าจะมาเจ้าเอื่อยก็ลืมอยู่เถียงอ่ะ
เสือซิ่ง
แล้วผมักหนงแอมอยู่ยุ่ง
อ่า
ยังอยู่นะฮะ
นี่น่านะ
ลืมเลย
มะม่วงซ้อนะอยู่ให้หน้าเฮาเสพนะ
บ่เป็นในปีนี้
หาบ่เป็นมันเหี่ยวมันแก่แล้วมั้ง
ฮะ
มันเฒ่ามันแล้วบ่เป็น
มันจะบ่เป็นกลัวแล้วบ่
อืม คือพอนี้ ลุงไปเอาใบมะขามอ่อนมาให้ด้วยต้มเขียดนะ
มีอยู่
เด้เลยนะนี่ ต้มเขียดกิน
โอ้ยต้องเกลียดชั่ววะน่ะ
ต้มเขียดสู้อ่ะ
นี่ฮะตัวเฮงกระท่อมนะฮะจะพี่ไปแล้ว
ใส่
น้ำโคกขามน่ะ ไปทางไหนเลย
อยู่นี่หาใหญ่มาหนาเฮือนนี่เด้
เอาเงินเลยบ่หรือจังไดหรือถามว่าน่ะ
เรื่องว่าได้เรื่อย
บ่เยอะเลย ลูกพี่เราว่าไง เอาเงินมานำบ่
แล้วก็เป็นว่าในใดบ่
เขาบ่ได้โทรมาเราเป็นเกิดอะไร
นี่กี่ของเนื้อแหละ
โทรถาม
มันกินดีเลยเนาะของเนื้อกันเนาะ
ว่าเพิ่นห้าเมื่อคืนนี่เขาบอกว่าเมื่อนอน
มันห่า มันหน่อยนะ
มันจะตอนลงไม้อะจ๊ะ
ฮะ
ยอดขาอ่อน
ออกมาเป็นตอนลงไม้อะจ๊ะ
ว้า
โอ้
นี่ขนมบ่เนาะ
สิมาต้มสะเขียด
ต้มใส่อึ่งไปไข่ได้เนาะ
ตกอื่นเนาะ
กินไปทางยาย ต้มข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดนั่นแหละ
เป็นไงรสชาติ
แซ่บแล้วลองซิมมึงกว่า
แซ่บแล้วมา
เอาย่างกิน
ให้ซีมหน่อยสิ
นี่มึงดู
มาฮอดแล้วจ้า สิลงมาบ่ มาสิลงมาเรื่อย
นี่ธรรมดา
ไปงานสตอมานี่นะคือแต่งตัวงามแท้
ไหว
ดูฮักดูฮักกันมา
แต่ง สื่อได้ไปหอกกระนุ่งสิน
อ้าย ไปงานใช่มั้ยนี่นะ
งานดองวันดองน้อย
ทางซีโน
ซีโนนี่สิแล่นขึ้นแล่นลง
ว้าโถ
สัตว์ไต่สัตว์เนื้อเขาอย่างว่า
ไปอยู่มากินโคตรกัน
สัตว์ไต่สัตว์เนื้อ
ซิมจ้ะ
กินไรตัว
จี
คุณบ่งามเลยอ้วนหลาย
อ้วนแล้วมึงไหนคืนไปเท่าไหร่2 โลตาย
ว้า
เอาเสือตัวได้มาหนุ่งอะไรครึ่งเนี่ย
<laughs>
เจ้าสิไปเก็บมาให้คอยโลโลเล่ได้ว่าเก็บใส่อันเอาไปนะ
เออ
นุ่งได้แล้ว
นุ่งบ่ได้เฮาแล้วมาซบใส่ ซบแซ่บมันสิติดกระดุมได้ครึ่งหนึ่งฮอดนี่ ตัวได้ก็ครึ่งหนึ่ง อ้าคือไล่ปะนี่บ่ว่าอันนี้
เจ้าภาพเลี้ยงดี
ตุ้ยแต่บริโนนงาม
นะ แล้ว แขนเสือแขนก็ใหญ่บ่แขนก็เข้าบ่ได้ ตัวได้ก็ได้ อันนี้นั่นเช็ดได้ป่านนี้นะตากเลย
อีโนอีโนห้องนู้นบ่ในกระทงนะ
เอากลับบ้านมาบ่ได้
แบ่งให้อ้าจักซองหน่วยนะ
ตากแดดไว้แต่แยงไว้
บ่ได้ตากแล้วแต่ก็จะกับ
อืมยาย
มาเดี๋ยวก็เซลาเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ตากไว้ปลูกน้ำ